วันนี้ฉันจะมาชักใยหุ่นให้เธอดู ครูมิสทีน อ่าเป็นไงล่ะ ตลกไหมอ้าฮ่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 าตลกไหมล่ะคุณครูอ่า
โอ้ข้าชอบชอบชอบ ข้านึกอะไรออกแล้ว ข้าจะจับเจ้าเด็กพวกนั้นมาทำดีฟ่า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่จะพามาแกล้งคุณครูกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหาอุปกรณ์ก่อนนะคะ ดูสิคะว่าวันนี้แม่จะมาแกล้งอะไรคุณครูกันนะคะ อ๋อ คุณครูอยู่สระน้ำหลังบ้านนะคะ เราไปหาห้องอุปกรณ์ก่อนนะคะ โอ้ย เธอคุณครูอยู่ริมสระน้ำนะคะ นี่ เฮ้ย เราเจอขวดอะไรเอ่ย นั่น นี่ ดูสิคะ กระโดดอึ๊บ นี่ ดูสิคะเราเจออะไรเพื่อนๆ นี่ขวดกาวนะคะ นี่ เราเก็บกับดักไปแกล้งคุณครูกันดีฟ่า เดี๋ยวเดินใกล้ๆหน่อย
What should I wear to the masquerade party? Of course, <laughs> I can look good in everything.
นี่ คุณครูส่งความสวยอยู่นะคะ นี่ ครูอยู่ในห้องครัวนะคะ คุณครูจะออกข้างนอกไหมอะ แม่จะเอากับดักไปแกล้งคุณครูหน้าบ้าน
I'm definitely the best chef in the world.
ออกมาล็อก จิบกาแฟนะคะ นี่วางไปเลย นี่ เราขึ้นไปชั้นบนกันดีกว่าค่ะ อึ๊บ นี่ คุณครูยังอยู่ชั้นล่างอยู่นะคะ คุณครูจะออกไปนอกบ้านไหมอะ จะโดนกับดักเราไหมเอ่ย ออกแล้วนะคะ โอ้ย คุณครูโดนกับดักเรานะคะ เย้ โอ้ เรามาหาอุปกรณ์ในห้องนี้กันดีกว่า มีอะไรไหมอะ กระโดดอึ๊บ นี่เจอแท่งไม้อะไรก็ไม่รู้นะคะเพื่อนๆ นี่เราเจอไม้นะคะ กระโดดอึ๊บ นี่เราเจอไม้ ไม้แหลมนะคะ นี่ เราได้ทั้งกาวได้ทั้งไม้แล้วนะคะ คุณครูติดบั๊กค่ะเพื่อนๆ นี่อันนี้ห้องน้ำ คุณครูติดบั๊กนะคะ เราจะแกล้งอะไรคุณครูดีอะ <sighs> อันนี้ห้องนอนนะคะ เราเก็บกุญแจไปดีฟ้า โอเค ดูสิคะว่าเรากุญแจเราใช้ได้ไหม อ่า เราเก็บก่อนดีฟ้าค่ะ คุณครูติดบั๊กนะคะ เราดูในตู้เสื้อผ้าก่อนนะคะ ว่ามีอะไรแกล้งคุณครูอีกไหมอ่ะ อ่า ไม่มี นี่ก็ไม่มีนะคะ คุณครูติดบั๊กอยู่หลังบ้านนั่นแหละค่ะ ในห้องนี้มีอะไรไหมนะ ไม่มีอะไรเลยนะคะเพื่อนๆ ห้องนี้ อันนี้เป็นห้องดนตรีนะคะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเลย เราลงไปข้างล่างกันดีกว่าค่ะ เอาเอาติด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  ดวงดีของเรานะคะ คุณครูดันติดบั๊ก นี่เราเข้าไปในห้องนี้กันดีกว่าค่ะ อันนี้เป็นห้องดนตรีนะคะ ห้องทีวี เราเดินเข้ามาก่อน อ้าว ไม้เราใช้ได้นะคะเพื่อนๆ นี่เราเอาไม้ไปก่อนเลยนะคะ แล้วก็ใช้กาว แล้วก็ใช้ไม้อีกแผ่นหนึ่งแปะไว้นะคะ นี่ แล้วก็ใช้ไม้แหลมนะคะ อ่า คุณครูยังไม่เลิกติดบั๊กนะคะ เราไปหาอุปกรณ์กันต่อเลยค่ะ คุณครูยังไม่เลิกติดบั๊กนะคะเพื่อนๆ นี่เอ้ย อันนี้ในห้องน้ำ ติดบั๊กไปต่อเลยค่ะคุณครู เอาถอยหลังถอยหลัง ในห้องนี้มีอะไรไหมอะ ไม่มีที่เราหาไปแล้วแน่ๆเลย ปึ๊บ นี่ อันนี้ห้องออกกำลังกายนะคะ ห้องนี้ไม่มีอะไรเลย ในห้องนี้ไม่เราเข้ามาแล้ว ติดบั๊กไปเลยค่ะคุณครู อันนี้ห้องน้ำ เรามาแล้วนะคะ ห้องนี้อะ ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ อันนี้ก็ห้องน้ำ เรามาหาอุปกรณ์กันต่อนะคะ นี่ ก็เราก็มาเลยนะคะ หากันต่อนะคะ ไม่มี มีห้องไหนบ้างที่เรายังไม่ได้ไปนะคะเพื่อนๆ อันนี้ห้องอะไรอ่ะ อุ้ย เราเจอแล้วนะคะ เป็นห้องเก็บแผ่นเสียงของคุณครูนี่เอง อ่า เราก็หยิบมานะคะ ไปเปลี่ยน แผ่นเพลงของคุณครูกันค่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยออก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  เราสบายนะคะ คุณครูติดบั๊ก เอาเอาเอาเงยหน้าเงยหน้า นี่นะคะ อันนี้เป็นห้อง ของคุณครูนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแผ่นเพลงของคุณครูเลย สำเร็จนะคะ นี่รอคุณครูมาแล้วไง ตอนนี้เราก็แกล้งคุณครูสำเร็จแล้วนะคะ อุ้ยเราวิ่งหนีกันดีกว่า ตอนนี้เราก็แกล้งคุณครูสำเร็จแล้วนะคะ ทำภารกิจสำเร็จแล้วค่ะ เราวิ่งออกมารอข้างนอกนะคะ ดูผลงานแล้วนะคะ ว่าเราจะแกล้งคุณครูสำเร็จไหม
Punish you, you little rascal!
อ๋อ คุณครูตามเราไม่ทันนะคะ เราวิ่งออกมาก่อน ไปเลยค่ะคุณครู คุณครูก็เดินเข้าบ้านแล้วนะคะ
ทำไมข้าถึงได้กลายเป็นแบบนี้ ใครก็ได้ช่วยข้าด้วย ข้าเต้นจนหมดแรงแล้ว
อ่าเราก็แกล้งคุณครูสำเร็จนะคะ แม่ขอจบคลิปคุณครูเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะว่าแม่จะมาทำเกมอะไรให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ